อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน แล้วอย่าจนกว่าใคร
สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ผมก็ มาที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ได้นำข้าวกล่องน้ำดื่ม แล้วก็ขนมตามที่ชาวบ้านร้องขอมาเอามาแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ผม ก็ตอนนี้น้ำก็ยังลึกอยู่หลายเมตรนะครับ2 เมตร3 เมตรอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็แจกจ่ายให้ชาวบ้านบางทีเขาก็ยังขาดแคลนอยู่ในเรื่องของอาหารการกินเราก็ได้ร่วมกับทางกลุ่มทานบุญบารมีศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับ ผมได้นำอาหารแล้วก็น้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้รับความเมตตามาจาก สมาชิกทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มที่ได้บูชาวัตถุมงคล จากคุณกุลยาหรือคุณจุ๋มนะครับ ผมเงินทุกบาททุกตังค์เราก็จะทยอยค่อยๆซื้อมาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเด็กผู้ยากไร้รวมถึงพระสงฆ์อาพาธเราก็นำมาแจกจ่ายให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะนั่งเรือไปเพราะว่าเดินไปไม่ได้น้ำค่อนข้างลึกนะครับ ผมเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเลยนะครับ
ใครนั่งหัว
ครับ
ไปกันเลยนั่งหัวเรือ
ดันมาเจอฝนตกซ้ำอีกในช่วงนี้
เล็ก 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 แจกปากทาง
ครับผม
เล็ก
อ๋อ
เล็ก
อันนี้
ครับผม
บ้านอยู่กันกี่คนคะ
ครับ
สองคน
สองคนก็น้ำสองขวด
ครับผม
แต่ว่าลูกน้องเยอะ 19 ตัว
ครับผม
สองคนลูกน้องเขาพอกับพี่
อ๋อ ดีจังเลยครับ
ดูตัวใหญ่มาก
รถอยู่เปล่า
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
รถอยู่เปล่า
ดีนะช่วงนี้ปิดกล้องเลยมีเวลาหน่อย ครับผม ขอบคุณครับ ดูเลยดูข้างล่างนะ ลองถ่ายดูข้างล่างเลย โอ้
มีไปไหน
สวัสดีครับ
หลานเรียกเลยนะเอาไปรับมา
อยู่กี่คนครับ
6 คน
6 คน
บ้านโน้นลงมาอยู่บ้านนี้
โอเค
ดู ครึ่งหลัง
เนี่ยครึ่งหลังอ่ะ
ครับผมโอ้โห
อ๋อ
โอ้ลูกครับ มาจากลพบุรีครับ กลุ่มทานบุญบารมีศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับ ครับ ครับส่งไปยังพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับคำอวยพร ของชาวบ้านก็อยากให้ตกไปถึง ผู้ที่ได้บูชาวัตถุมงคลกับคุณสิงห์ คุณยานะครับผมยังไงก็อยู่ให้กำลังใจกันนานๆนะครับผมเพื่อช่วยเหลือคนที่ขาดแคลน ผู้ยากไร้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในก็จะได้เยอะยิ่งยิ่งขึ้นไปครับกี่คนครับที่บ้านมีอยู่กี่คน
3-4 คนด้วยทำพวกนี้ด้วยจาก4 คน
โอเค4 คน
เขาดูแลแม่เขามวยอ่ะ
ครับ
แม่เลยตังค์ก็ไม่ค่อยมีนะ แม่กินดีๆก็เลยนะ
คนดีๆทำไมมันจะต้อง
จ้า
ลำบากเลย
เอาข้าวมาแจกครับเอาน้ำเอาขนมมาแจกครับผม
อุ้ยคงจะขึ้นนะจากน้ำเนี่ยค่อยๆรื้อ
โอ้โห
ไม่เดินล่ะ
ครับผมว่า
ขอบคุณมากเลย
ครับสวัสดีครับ
มาจากไหนกัน
มาจากลพบุรีครับมาจากกลุ่มทานบุญบารมีศิษย์หลวงพ่อกวยครับผม ครับทางกลุ่มก็มีงบประมาณ ช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับผม
คนด้วยเขากำลังมา
ครับผมได้ครับได้ครับทั้งหมดกี่คนนะครับ
6 คนค่ะเด็กคนหนึ่งใหญ่มากก่อนก็ได้เลยพี่แก้ว
6 คนโอเค ครับ ครับผม
เอาวางเรือก็ได้ค่ะ
โอเค
คนจะรื้อร้านออก
ผู้ใหญ่เต็มกล่องเดี๋ยวเด็กเอาไปครึ่งกล่องก็พอมั้งครับ
ค่ะ
<laughs>
โอ้โหขอบคุณมากอุตส่าห์มาแจกให้
ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณมากมากเลยขอให้ร่ำให้รวยนะสุขภาพแข็งแรงอย่าเป็นอย่างยาย
เอา ได้ ครับผม มีอะไรก็บอก
สามคนใช่ไหม
สามบ้านนู้น3 คน
ครับผม บ้านนู้น3ใช่ไหมครับ
อ๋อจ้า
น้ำข้างหลังอ่ะพี่ปู น้ำ
มา <laughs> ครับผมมาดูได้ที่ YouTube ครับ
ไม่ได้ออกแต่ว่า จะออก YouTube ค่ะ
ครับผม ถ้าจะดูทีวีต้องติดตามผมช่อง5นะครับ5 โมงเย็นวันอาทิตย์
ย่อ
5 โมงเย็นครับสายเลือดสิงหลานะครับผมฝากผลงาน
มันไม่
ละครจากวงไว้ด้วยครับหยิบเลย <laughs> ขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับ
3 5
เมื่อ จำไม่ได้เหรอโอ้ย10 กว่าปีเอง
ขนมฝั่งนู้นมีปะ
ไม่มีครับสวัสดีครับ อยู่กี่ท่านครับ
เอาไว้เผื่อนิพัฒน์กับน้าสิงห์ ยังอยู่ข้างนอก ระวังหัวนะ ระวังหัวนะ
5 7 7
อาจจะ
7
อยู่กี่คนคะ
3
คน
หนูวาง
ไม่รู้ว่าคนรับลำบาก
ครับผม
ขอบคุณมาก
ไม่ใช่เขาไม่ได้อยากมารับนะครับเพราะลงมาไม่ได้น้ำท่วมข้างล่างครับ นี่คือสภาพข้างล่างนะครับข้างล่างก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
จุ๋มจะยืนได้ไหมไม่ได้ใช่
ครับผมสวัสดีครับ
ซึ่งอันตรายมาก ครับผม ครับครับผมครับขอบคุณครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านรับผลบุญตรงนี้ให้รวยทุกคนวันนี้
แม่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับดูทีวีช่อง 5หรือเปล่าเนี่ยดูลุงถ่ายละครบ้างนะ
อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน แล้วอย่าจนกว่าใคร ท่องนะโมสามจบ
ครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นสวัสดีอีกรอบหนึ่งก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่มวยซึ่งเป็นตัวแทนของชาวบ้านอำเภอบางบาลที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมนะครับผมก็ส่วนมากแล้วครั้งที่แล้วก็ได้พี่มวยนี่แหละครับช่วยสื่อประชาสัมพันธ์คนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมเราก็ได้นำข้าวของเครื่องใช้ข้าวสารอาหารแห้งมาครั้งที่แล้วแล้วครั้งนี้เราก็มีข้าวกล่องน้ำดื่มขนมมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
รู้สึกดีใจค่ะที่ว่าไม่ถูกทอดทิ้งอย่างน้อยก็มี
ครับ
สายทานจากกลุ่มทานบารมีหลวงพ่อกวยมาช่วยให้กำลังใจ
กลุ่ม ครับผม
พวกเราก็รู้สึกดีใจและขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยเหลือ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับก็ นี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆจากกลุ่มทานบุญบารมีศิษย์หลวงพ่อกวยยังไงแล้วก็ ขอให้เพื่อนทุกคนสมาชิกทุกท่านที่ได้บูชาวัตถุมงคลจากคุณจุ๋มกุลยาไปขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ทำกันในครั้งนี้ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเร็ววันนะครับอะไรที่มันไม่ดีขอให้มันหายหมดไปจากชีวิตเพื่อต้อนรับสิ้นปีเก่าปีใหม่ก็จะได้รวยๆยิ่งขึ้นนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน แล้วอย่าจนกว่าใคร